เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมลุงเฮียบ Studio อีกครั้งหนึ่งนะครับก็มากันในตัวละครหมัดของลุงนะครับชื่อว่าลิงนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับจะ มาทำการรี skill ให้ดูนะครับวันนี้ลุงจะมาเล่นเป็นสาย status 3 skill 207 3 skill 3 สายเลยนะครับซึ่งจะใช้วิธีการโกงแบบสุดยอดนะครับโกงแบบเต็มที่เท่าที่สามารถโกงได้นะครับโกงแบบไฮ เราจะเอาสาย DEX 207 นะครับ POW 207 แล้วก็ SPIN 207 อยู่ในตัวนี้นะครับ โดยที่ลุงจะลง status ทั้งหมดหลักๆ หนักไปที่ DEX นะครับ แต่ skill อื่นเราจะใช้ของโกงเพื่อที่จะเรียน skill มา จากที่ลุงคำนวณนะครับ ลองคำนวณดูแล้วนะว่าแต้ม skill 160 เนี่ยมันพอสำหรับการที่จะเรียน skill ทั้งหมดตรงนี้นะครับ ให้มาถึง ขั้นสุดยอดสามารถเรียนได้นะครับ ส่วน skill ไหนที่เป็น skill เบื้องต้นลุงจะเอาแค่ข้ามอย่างเดียวนะครับ ไม่อัพเลย เพื่อประหยัดแต้ม skill ให้มากที่สุดนะครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าต้องใช้อะไรบ้าง ตัวละครนี้นะครับ เป็นตัวละครที่ย้ายโรงเรียนนะครับ ครบทุกโรงเรียนนะครับ แล้วก็ทำ quest เก็บแต้ม status สูงสุดนะครับ ของทุกโรงเรียนแล้วนะครับเนี่ยแต้มสกงแต้ม skill ต่างๆ ลุงไปทำมาให้หมด ครบจนหมดนะครับ จะขาดไปแต้ม status อันนี้ไป 2 แต้มนะครับ ถ้าใคร USG ก็จะได้มากกว่าลุง 2 แต้ม แต่ quest ต่างๆเนี่ยลุงไปเคลียร์มาจนครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ของที่ต้องเตรียมนะครับ ก็จะเป็นพวกของโกงต่างๆ ครับ ลุงไปหามาได้มากสุดก็เท่านี้นะ อันแรกเลยนะครับ ก็เป็นชุดโกง Sprint แล้วกันนะครับ หาง่าย อันนี้หาง่ายสุดนะครับ ก็ไปเตรียมมาชุดโกง Sprint แล้วก็สร้อย อันนี้ก็สร้อย 220 นะครับ ใครไม่มีก็ไปซื้อแบบ 7 วันมารีได้ แต่ถ้าทำแบบนี้ก็ใช้แบบนี้ได้ แล้วก็จะเป็นหมัด อันนี้เป็นหมัดธาตุลุนนะหมัดธาตุลุนใช้ค่าปิ้นอยู่ที่ 564 นะครับ มันจะได้ค่าปิ้นอีก 9 นะครับ ลุงจะเอามาฝัง ก่อนที่จะรีนะครับก็จะใส่แหวน แล้วก็จะเป็นหน้ากากโกง Sprint ครับ หน้ากากโกง Sprint อันนี้นี่นะครับ ก็สามารถซื้อได้ใน shop นะ item พวกในที่เป็น item shop ต่างๆนี้นะ ก็อยู่ในช่องโกงค่า status ครับ ก็จะมีตั้งแต่แหวนนะครับ แหวนใหม่นะครับ แหวน status 100นะครับ 2 วงนะครับ ก็ 200 แล้วก็พวกหน้ากากโกง status ต่างๆ หูนะครับโกง status ต่างๆ ก็เลือกเอาตามสายที่ต้องการจะรี นะครับก็ค่อนข้างจะลงทุนเยอะนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ item signature ของเราเนี่ยเป็น item ประมูลนะครับที่ฝ่ายจะหายืมชาวบ้านเข้ามาได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย <laughs> ไปยืมเข้ามาได้แล้วตอนนี้ครับ ก็จะเป็น สัตว์เทพนะครับ โกง POW บวก25 แล้วก็ หนูแฮมสเตอร์โกงปิ้น25 อันนี้ครับเราจะมาใส่ช่องสัตว์ขี่นะช่องสัตว์ขี่ตรงนี้สองอันได้เพิ่มมา แต่ถ้าเพื่อนๆจะรีตามลุงแล้วไม่มี2อันนี้ก็สามารถรีได้นะ ก็เหมือน มันจะโกงได้เพิ่มอีกแค่25 2อันก็อีก50แต้ม เพื่อนๆก็เอาแต้ม status ที่ลง DEX ไปลง POW กับลงปิ้นแทน ถ้าจะเล่นสายลุง แต่ถ้า อยากสุดก็เลยทำให้ดูนะครับวันนี้ลุงอยากทำสุดๆก็เลยมาลองทำแบบนี้ให้ดูโอเคนะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวไป เปิดของโกงก่อนเลยนะครับเราจะ status หนักไปของสปินก่อนนะก็เปิดของโกงปินครับใส่ให้ครบ แล้วก็หน้ากากโกงสปินใส่ไปนะครับ แล้วก็แหวนนะครับ102วงนะครับก็ เวลารีนะครับมีเวลา1ชั่วโมงเท่านั้นนะครับแหวนมันหมดเร็วมากนะครับไม่รู้ว่า จะรีบไปไหนนะครับอันนี้ค่าสปินลุงเกินแล้วนะ700นะครับก็จะเอาหมัดนี้ใส่ไป จะฝังไว้แบบนี้นะครับ ส่วนค่าพาวนะครับค่าพาวลุงคิดว่าน่าจะโกงได้แค่5นะ เพราะว่ามันฝังได้แค่หมัดเดียวแล้วก็ status หลักเราจะไปใส่เป็นหมัด DEX อันนี้ครับหมัด DEX อันนี้เราจะใส่หมัดนี้เป็นหมัดหลัก โอเคครับก็เดี๋ยวขออนุญาตจัดของแป๊บนึงนะครับจะได้รีแล้วของจะได้ไม่รก นี่ครับ ก็ฝังหมัดพาวไว้ก่อนเอ้ยฝังหมัดสปินไว้ก่อนนะครับเพื่อจำการโกงสูงสุดนะ อันนี้ก็ใส่ของโกงปินให้คมครับโอเค มันจะไปสุดได้มากกว่านี้นะครับถ้ามีพวกหมัดแดนนะครับได้10อีก15นะครับแล้วก็เป็นตุ้มหูใหม่เอ้ยสร้อยใหม่นะครับจะได้อีก5แต่ไม่เป็นไรนะครับลุงขอเอาแค่นี้พอละ หายไป10แต้มไม่คณามือลุงหรอก แล้วก็ลดนะครับโกงสปินนะใส่ไปด้วยครับ เปิดนะครับเปิดก่อนปึ๊บใส่ลดโกงสปินก่อนปั๊บใส่ไป โอเคนะครับ ก็ทำการรีไปเลยนะครับมาดูกันนะครับว่าตัวนี้แต้ม skill แต้ม status รวมเท่าไหร่ ไปครับกดรีไป เป้งนะครับตัวนี้แต้ม status รวมนะครับ861นะครับแต้ม skill 717นะครับ น่าจะเยอะที่สุดละเท่าที่ผมทำได้ตอนนี้ โอเคนะครับเมื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวมาเรียนของสปินกันก่อนเลยสปินนะครับก็เราก็แลกลูกแก้ว skill ไปนะครับตั้งแต่23ไล่ย้อนขึ้นไปก่อนนะ18ฝ่ามือมังกรอรหันต์กดไปปั๊บ ประธานพิภพ22ประธานพิภพ นะครับแล้วก็ ฝ่ามือยูไร21นะครับ19 19ไซโคน17 17อันนี้นะครับ17ต้องมี16ด้วยนะครับก็แลกไป16 16เสร็จปุ๊บข้ามได้ข้ามนะมา11เลยนะครับ11ก็จะเป็นอันนี้นะครับ พอ11เสร็จปุ๊บนะครับข้ามไปลำดับ9ไหนวะลำดับ9โอเค อันนี้โอเค9เสร็จปุ๊บนะครับข้ามมาอันดับ ที่อะไรที่2อันดับ2เนาะ ลำดับ2อ่ะ2ไม่มีต้องซื้อจากร้านละครับก็ซื้อไป ขออนุญาตซื้อแป๊บไหนวะ นี่ก็เป็นสูตรโกงสุดนะ เรียนไป ขั้น3ขั้น3โอเคนะครับ แล้วก็อันนี้ขั้น4นะครับเอา buff ไปด้วย เป็น buff เขียวนะลำดับ5โอเคครับลุงก็จะแลกไปนะครับ มีให้แลกไหมไม่มีให้แลกก็ซื้อครับ power up สีเขียว นี่1 บาท โอเค แล้วก็57 57 บาทรัดโอเค บาทรัด มาอัพไปครับขั้นสุดยอด นี่ buff จำเป็นนะครับแล้วนี้อัพอันนี้ขึ้นไปขั้น4นี่ก็อัพขั้นยอดเหมือนกันนะครับ buff เขียวอัพเลย ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยจากนั้นอัพข้ามขั้นอย่างเดียวครับไป11ต่อ ตามที่เราแลกไว้นะครับ เอาแค่ข้ามพอนะครับประหยัดแต้มให้มากที่สุดนะครับ โอเคนะครับมาถึงตรงนี้นะครับแต้มสปินนะครับต้องการใช้เพิ่มแล้วนะครับเราก็อัพไป ให้ได้506นะครับ506นะครับลงไปเลย นี่ครับจะใช้เพื่อเปิด skill สุดท้ายนะ มา17 7ขั้น3 19นะครับก็ไล่ไป3ฝ่ามือยูไล21ขั้น3 22ขั้น3 207อันนี้ก็ไล่ status อัพไปเรื่อยๆครับขึ้นไปจนถึงขั้นสุดยอดนะ ของ skill นี้อัพไป509 512 15 18 2 2 4 30โอเคครับ status สูงสุดละ530มาที่เหลืออัพเต็มไปหมดเลยนะครับจนถึงลำดับที่17พวกนี้เป็น skill ใช้งานนะครับอัพไปเลยนะครับ ทำ damage อยู่แล้วพวกนี้ นี่ครับตั้งแต่ 3-4 อันนี้คือต้องเอาเต็ม โอเคของปิ้นนะครับหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับต่อไปครับเราจะไปของ พาวกันบ้างครับของพาวเนี่ยรู้สึกว่าลุงจะซื้อ skill ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวลุงขออนุญาตไปเอา skill ในล็อกเกอร์แป๊บหนึ่ง ไป นะครับ ลุงซื้อ skill ไว้แล้ว โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเรียนของพาวกันต่อนะครับก็ไปเอา skill มาเรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมนะครับเปิดของโกงพาวทั้งหมดที่เรามีนะครับใส่ตัวเราไป นะครับก็จะมีเป็น รถนะครับของเราที่ลุงเตรียมมาปุ๊บใส่ไปโกงพาวนะ แล้วก็ หูนะครับหูโกงพาวนะครับใส่ไป แล้วก็อีกอันนึงนะครับหน้ากากพาวใส่ไป10ของโกงพาวน่าจะมีเท่านี้แล้วก็หมัดอันนี้นะครับเดี๋ยวจะใส่เป็นหมัดอันนี้ นี่นะหมัดนี้ต่อไป ก็ชุดไม่มีโกงพาวนะครับไม่มีแล้วหมดแล้วเนาะ หัวหูแหวนนะครับ ชุดโอเคพร้อม อ่ะค่าพาวครับเราต้องลงเพื่อไปเปิด skill นี้ครับ460นะครับ เราจะลงไปก่อนให้ใส่อันนี้ได้นะครับลุงจะลงไป400ก่อนแล้วกันนะครับค่าพาว 400ครับเพื่อจะใส่หมัดนี้เพิ่มไปอีก5โอเค น่าจะได้แค่นี้นะครับเพราะว่าหมัดนี้มันได้9ก็จริงครับแต่ว่ามันใช้ status เยอะมากนะครับ501น่าจะไม่ได้ใส่แล้ว ลุงเอาแค่ skill นี้ตันพอโอเคครับ ลงไปเลย460โอเคครับจากนั้นเราก็เริ่มเรียน skill ได้นะครับก็ตามขั้นไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ต้องมีลำดับที่16ลงซื้อมายัง นี่ลำดับ19อ่ะโอเคซื้อลำดับที่17ก่อนนะครับ ลำดับที่17มีขายหรือเปล่าตรงนี้ แต่จะต้องไปซื้อด้านนอกนะครับ ผมมีไว้ มีหรือเปล่า ไม่มี หรือมี สปินนี่พาวอันนี้มีครับมีอยู่ อันดับที่17ก้อนอันนี้อ่ะโอเคซื้อไป78 17ต้องมีอันดับที่10อะไรวะเนี่ย16เหรอ16นี่อันนี้1 บาทซื้อไป อันดับ16ต้องมี skill ม่วงนะครับม่วงก็คือนี้ ลำดับ12 11 12อ่ะ2 12ต้องมีลำดับ10 10ต้องมีลำดับ8นะครับ ย้อนกลับไปเรื่อยๆ นี่ลำดับ7นี่ว่ะลำดับ7โซนิก โซนิกต้องมีลำดับ5 5ต้องมีลำดับ2 2ต้องมี1โอเค เต็ม ห้องเต็ม ห้องเต็ม ฝากก่อน ฝากวางเอ๊ะต้องฝากเราก็กด skill ที่มัน เรียนได้ไปก่อนดิ อ่ะเรียนอะไรที่เรียนได้ก็เรียนไปก่อนครับจะได้มีช่องว่าง พวกหัวใจอ่ะโอเคครับ ต่อไปถึงไหนแล้วเนี่ย เหลือ skill เวล7ใช่ไหมเวล7เวล7อัน4 อัน2ดับ5เสร็จปุ๊บโซนิกขั้น2ดับ7นะครับไล่เรียนไปทีละ skill ก็มาเป็นเหยียบนะครับอันดับ11ขั้น2ปึ๊บขั้น2อันดับ12โอเค2เสร็จปุ๊บข้ามมาลำดับ16ได้เลย16ไล่ไป16ขั้น3 3เสร็จปุ๊บอัพขั้น3 19ขั้น3เหมือนกัน ขั้น3 207โอเคนะครับก็ไล่อัพไปนะครับ ลง status ไปเรื่อยๆนะครับจนฝ่า skill สุดท้ายลุงจะตันนะครับก็600 465ไล่ไป470ตอนนี้ลุงโกงครบแล้วนะขอเช็คอีกรอบหนึ่งก่อน พาวโอเคครบ75 75 80อันนี้ใส่ได้ไหม501 -15 8 486 486โอเค ได้ใส่ได้ดีกว่า485โอเคครับ486 486เราจะใส่หมัดโกงได้อีกขั้นหนึ่งเราใส่ไปปุ๊บได้แต้มมาอีก4เป็น490โอเค490บวกไปอีก5 ปั๊บ โอเคแล้วก็500นะครับค่า POW ใช้500นะ skill นี้ อีก5โอเค อ่ะนี่ครับของผมก็จะโกงได้มากกว่าชาวบ้านนะครับอย่างละ25นะครับ เราจะมาลง DEX ได้อีก50แต้ม โอเคนะครับของพาวก็บรรลุเท่านี้ครับอัพ skill ให้เต็มนะครับอัพไปเลย อัพไปอัพไปอัพไปนะครับ ถึง skill ที่17นะ แต้ม skill ลุงตอนนี้เหลือแบบเยอะแยะมากมายนะครับเหลืออีกเพียบนะครับ ดูนะครับ อัพ skill ด้วยนะครับ77นะลำดับ8นะครับ ไม่มีขายไม่มีแลกก็ต้องซื้อนะครับ power kick ไหนวะ power kick นี่อัพไป damage สุดยอดอัพไปครับ แล้วก็ขอแวะมาที่ skill อื่นๆกันหน่อยอื่นๆนะครับ อื่นๆลุงก็จะไล่เรียนไปนะครับ ตามลำดับ skill ไปเลยนะครับ อันนี้ลำดับ7เรียนไปด้วยนะ วิ่ง15เนี่ยไปอ่ะโอเค ครับผม แล้วก็ลูกแก้วสุดท้าย แก้ว23อ้าวลูกแก้ว24กูยังไม่ได้ซื้อเหรอเนี่ย ว้ายตังอ๋อตังเหลือ 3M เท่านั้น โอเคครับอัพขั้นก่อน พรุ่งนี้เริ่มแล้วเหรอ ได้เวลาเตะคน ไปครับอัพขั้นสุดยอดนะครับหมัดตัวนี้เป็นหมัด สุดโกงนะครับมี3สาย skill 207บอกเลยว่าเกรียนจัดคุณผู้ชมเว้ย สุดในรุ่นนะครับ โอเคเหลือแค่ skill หัวใจอีกอันหนึ่งเดี๋ยวไปซื้อข้างหน้านะครับ ตอนนี้ของเหลือแค่นี้อันเดียวโอเคครับอื่นๆต่อไปครับลุงจะมาเรียนของ DEX ซึ่ง status DEX นะครับยังไงเราจะเท status ทั้งหมดไปที่ DEX อยู่แล้วไม่ต้องกังวลเรื่องของโกงครับอัพไปเลยนะครับอัพ DEX ให้หมดเลย อ่ะโอเคครับลงไปประมาณนี้ก่อนนะครับ ขอเช็คอีกทีนะครับ sprint ครบ POW ครบเหลือ DEX อ่ะ DEX มาเรียนเลยครับเราจะแลกของก่อนนะ ลูกแก้ว skill เราแลกไปครับ DEX ถล่มพสุธา22เหนียวเหนือแสง แล้วก็หมัดหนัก หมัดหนักเสร็จปุ๊บ ดับ19แล้วก็ 9ต้องมี17 17ต้องมี16 6ต้องมีแดน13 3ต้องมีลำดับ10ต่อยพื้น ต่อยพื้นต้องมีลำดับ8ขึ้นเต่า ขึ้นเต่าต้องมีลำดับ5 5ต้องมี1 2อ่ะโอเคครับเรียนไป1 2นี่ติดตัวอัพเต็มนะครับไปเลย4 10ดับ13 16 3 17 3 18 3หมัดหนัก3และ3โอเคนะครับก็อัพไล่ skill ล่างสุดไปก่อนนะครับ นี่แต้ม skill ก็น่าจะพอดีนะครับเท่าที่คิดคำนวณไว้นี่3 skill หลักๆที่ต้องการใช้นะครับ โอเคนะครับสุดทุกสาย <laughs> ให้ตายเถอะโรบิน แล้วก็ขอติด skill นี้ไปด้วยครับลำดับ5นะของพาวนะครับ อันนี้เป็น skill บวกค่าแม่นยำนะครับ พาว ต้องมีหน้านี้ ไปด้วย โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเรียน skill หัวใจก่อนนะครับแต้ม skill เหลือ33แต้มนะครับอันนี้ก็ พอถือว่าพอใช้งาน แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็น skill หัวใจที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับลำดับ24ราคาแพงเลย3ล้านโอ้โหหมดตูดคุณผู้ชม ซื้อไป เป้งเป้งโอเค อัพไป นี่ครับน่าจะครบถ้วนนะครับตอนนี้นะครับ skill ต่างๆลุงครบหมดละ POW DEX แต้มเหลือก็เดี๋ยวเอา2นี้ไปด้วยแล้วกัน เต็มไป แต่จริงๆมันไม่ได้ใช้หรอกเนาะ ไม่ต้องเอาก็ได้ แต่ว่าแค่นี้พอนะครับอันนี้เด้งเขียว เด้งเขียวเอาไว้หน่อย โอเคครับผ้าเขียว เหลือ21แต้มโอเค สวยๆครับตอนนี้ Where you from Thailand Thailand Inter Thailand โอเคนะครับส่วนลูกแก้ว skill ที่เหลือนะครับก็เดี๋ยวเอาไปแลก skill ที่ต้องการใช้มา ก็เหลืออีกไม่กี่ลูกนะที่ใช้งานได้ โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดู skill กันนะครับ skill ก็เรียงได้ตามสายที่ชอบเลยนะครับ <laughs> ลุงก็จะเน้นเป็น POW กับ Prince ก่อนแล้วก็ DEX ตามหลัง skill ค่อนข้างเยอะนะครับสายนี้เล่นได้แบบเพลินๆมาดูการตีกัน อันนี้โอ้โหตี POW ไม่เข้าครับ ตี Prince 1,500อยู่นะ อันนี้เขาเป็นหมัดหลบอะ อ้าว mana ไม่พอว่ะแป๊บนึงขออนุญาตตั้งก่อน แป๊บเดี๋ยวไปเอา mana ก่อน โอเคครับพร้อมนะครับ มาเดี๋ยวมาลอง skill กับเสากันก่อนนะครับ skill ของลุงมีเยอะมากนะครับเลือกใช้ไม่ถูกเลย ก็เน้นเป็นที่ skill POW กับ skill Prince แล้วกันเพราะว่ามันเป็น skill ที่เร็วนะครับ ตอนนี้ลุงก็ป้องอยู่ที่770 80ของในตัวยังเป็นของกากๆอยู่นะ ใส่แค่165เอง195เองนะครับมาลองตีให้ดูครับ โอ้ เอาลืมกด F5 มา ก็จะมี skill ให้เราเล่นเยอะขึ้นครับนี่ครับ มีสะบัดด้วย1 2 3ดูดิโคตรไวครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองตีคนกันนะครับ คนนี้นะครับค่าเวท99นะประมาณนี้อ่ะลองตีดู ตีเลยนะครับจะได้วัดแบบเยอะๆมา ปึ๊บโอ้โหของพาวตีไม่โดนเลยครับ คิวพาวตีไม่โดนครับเจอสายหลบ เน้น skill sprint อย่างเดียว นี่พาว9900นะอันนี้เขาก็เล่น DEX เหมือนกัน นี่ครับก็หลักๆก็จะเน้นไปที่ skill sprint นะทำ damage นะครับแรงสุดละของ sprint นะครับ พาวตีไม่โดนเลยเขาหลบไปไหนเนี่ย อย่าบัฟหลบเยอะไปไหนเนี่ย โอ้โหครับ หมายถึงสมัยก่อนอ๋อ อ่ะก็โอเคครับสำหรับสายนี้นะครับก็เก็บไว้ดูเป็นแนวทางได้นะครับเป็นหมัดที่ทำได้เฉพาะเซิร์ฟนี้ด้วยแหละมั้งผมว่าเซิร์ฟอื่นไม่ได้ทำได้นะ เพราะว่าของโกงเซิร์ฟนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ โกงแล้วนะครับ status POW ลงไปแค่300นะครับปิ้นก็ลงไปแค่300ที่เหลือลงไปลง DEX หมดเลยนะครับเลือดก็ค่อนข้างเยอะนะ ก็ไม่ลงเลือดเลยนะครับเลือดมีอยู่ประมาณ 4,500 นะครับถ้าเกิดลุงใส่ของทับเต็มทั้งตัวนะครับก็น่าจะประมาณ 4,800 นะครับน่าจะถึง อันนี้ ยังไม่ได้เติมของทับนะครับยังไม่ได้เปิด season โอเคครับก็วันนี้ลุงเฮียบก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย นี่สายใหม่โคตรโหด